ความรู้จักเธอหน่อยละกันสวัสดีครับชื่ออะไรจ๊ะ พินน้องพินอยู่สถาบันไหนครับ สวนดุสิตนะครับเรียนอยู่ปีอะไรเอ่ย ฮะน้องพินนะฮะเรียนอยู่สวนสุนัขปี 4นะฮะวันนี้ที่เราเห็นแล้วนะฮะมาดูผลงานกันได้ว่าความพิเศษของเราล่ะอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ใช่แค่เสื้อยืดธรรมดาไม่ใช่แค่เดรสธรรมดาครับให้พินบอกหน่อยละกัน
อ๋อเป็น character ที่ไม่เหมือนใคร
เป็นการคิดเองด้วยนะครับแล้วต้องถามด้วยว่าในการที่เราวาดออกมานี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะไม่ใช่ paint
ลองความอร่อยของทีเบรกกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้2รสชาตินะครับมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วกันนะครับ
ค่ะ ถูกต้องถ้าใครชิมแล้วรู้สึกแบบว่าอร่อยมากซื้อกลับบ้านก็ได้เหมือนกันเพราะเรามีมาขายด้วย
นี่ ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันสดชื่นมาก
นี่ 15 บาทเท่านั้นต่อหนึ่งขวดย่อมเยาวนะคะ
และแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะสาวๆเขาไม่มาคนเดียวนะเขายังมาด้วยหนุ่มหล่อนะฮะคุณบอยปกรณ์นั่นเองนะฮะ
โห
แต่ว่า ไม่ใช่คุณบอยตัวจริง มาถ่ายรูปกันได้เลยกันใครที่อยากเติมความสดชื่นนะครับก็มาร่วม
นะคะ
ลิ้มลองความอร่อยนะครับของทีเบรกแล้วก็ร่วมถ่ายรูปได้แล้วกันนะครับ
ถูกต้องเลยกับพี่บอยปกรณ์ของเรานะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณสาวๆทีเบรกด้วยนะครับ
เขาไปถ่าย Channel V อะจุ๋มแต่พี่ไม่รู้ว่าเลิกหรือยัง
อ่านในเซเว่นวีแหละตอนที่เราเล่นเกมอะว่าแบบ
แต่ไม่รู้ว่าเลิกกี่โมงอะ
บ๊ายบายครับพี่ ขอบคุณครับ